ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานี้ เกมมือถือแนว IDLE นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากผุดออกมาเป็นดอกเห็ดกันเลยหลายร้อยเกม อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่เกมมันเล่นง่ายสบายๆ ไม่ต้องเสียเวลาในการเล่นเกมต่อวันมากนัก มันจึงเหมาะแก่คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมหรือว่ากลุ่มวัยทำงานเป็นพิเศษ และคนกลุ่มนี้นี่แหละครับก็เป็นกลุ่มที่สามารถจ่ายเงินให้กับสิ่งที่ชอบได้อย่างง่ายโดยเฉพาะเกมมันจึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผู้พัฒนาเกมผลิตเกมแนวนี้ออกมาแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมดังๆ หรือว่าอนิเมะดังๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าโดดเข้ามาทำเกมมือถือแนว IDLE กันเพียบเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนายช็อตตี้บลูโจว่าเช่นเคย วันนี้ครับผมจะมานำเสนอเกมมือถือแนว IDLE ที่น่าเล่นนะครับ และก็ที่เปิดให้บริการภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเกมที่ไม่ได้อยู่ในนี้มันจะไม่น่าเล่นนะครับ ผมแค่คัดมาให้ดูเน้นๆ สิบ เกมครับว่ามันมีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยกันแล้วกันครับ อันดับที่ สิบ Girls' Connect เกมนี้จัดทีมได้ ห้า ตัวละครนะครับ artwork ก็เป็นสาวอนิเมะน่ารักน่ารัก บางคนก็ติดเรทเซ็กซี่กันไปเลยทีเดียวเชียว อันนี้อย่างชอบ และที่ผมชอบอีกอย่างคือมันสามารถประหยัดเวลาเล่นได้ค่อนข้างเยอะครับ เพราะเวลาต่อสู้ของเกมนี้เราไม่ต้องดูแอนิเมชันก็ได้นะ เราออกไปทำอย่างอื่นได้เลยไปเปิดกาชาปองโน่นนั่นนี่ ของแจกฟรีก็เรียกได้ว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับ แถมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย อันดับที่ เก้า Panilla Saga เกมนี้ครับจะสามารถจัดทีมได้ หก ตัวละครครับสำหรับ artwork ก็สวยๆเลยนะครับ ส่วนการต่อสู้จะเป็นไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักเล่นแล้วคิดถึงเกมสมัยก่อนนะเกมยุค Famicom อะไรอย่างเงี้ยตัวก็จะแบบคล้ายๆแนวพิกเซลนะครับ แต่ว่าภาคนี้มันไม่ได้พิกเซลจ๋าอะไรขนาดนั้น เป็นพิกเซลที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อย และที่สำคัญเลยคือมีภาษาไทยด้วยครับ อันดับที่ แปด Omniheroes แค่เห็นภาพก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเกมนี้จุดเด่นเลยคือกราฟิกมาในสไตล์ตะวันตกนะครับ ออกแบบตัวละครได้ดูดีมากทั้งการต่อสู้นะครับ และก็ artwork ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นหญิงชายดูดีหมด ที่ผมชอบอีกอย่างเลยคือเรื่องของการอำนวยความสะดวกที่ครบครันครับ คือเกมนี้เขามีปุ่ม skip มาให้ ไม่ต้องดูแอนิเมชันกดปุ๊บผ่านด่านปั๊บ และยังมีปุ่มลง dungeon อัตโนมัติด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องมานั่งกดลง dungeon บ่อยๆ ก็ปล่อย auto กันไปยาวๆเลยครับ และที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยครับ อันดับที่ เจ็ด Went: Refactor เกมนี้จัดทีมได้ ห้า ตัวละครจุดเด่นหลักๆเลยคือ artwork ครับผมออกแบบออกมาได้เซ็กซี่มากๆนะครับ ส่วนการต่อสู้จะทำตัวละครมาเป็นไซส์เล็กๆ มินิน่ารักน่ารักแทนนะครับ แต่ว่าเวลาใช้ skill ultimate เนี่ยก็จะมี cutscene สวยๆ เด้งออกมาให้เราดูด้วย อันดับที่ หก Maple Story R Evolution เกมนี้ก็ดัดแปลงมาจากเกม Maple Story นั่นเองนะครับ โดยในเกมนี้เนี่ยเราจะสร้างตัวละครได้เพียงตัวเดียวนะครับ จะไม่เหมือนเกมที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ที่ลงก็ได้ ห้า คน หก คน แล้วตัวละครที่เราสร้างเนี่ยก็จะมีอาชีพให้เลือกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thief Magician Warrior Bowman และก็ Cannoneer ส่วนคอนเทนต์ก็มีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อนมาลง dungeon ด้วยกันนะครับ การ พี วี พี ต่อสู้กับผู้เล่นอื่น หรือแม้กระทั่งการตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้ก็มีนะ อันดับที่ ห้า Seven Knights Idle Adventure เกมนี้ก็ดัดแปลงมาจากเกมมือถือ Seven Knights นั่นเองครับ โดยในภาคนี้เนี่ยเราจะจัดทีมได้สูงสุด สิบ ตัวละครเลยนะ ส่วนกราฟิกก็ทำออกมาได้ฉีกแนวไปจากภาคอื่นๆของจักรวาลนี้เลยครับ คือทำออกมาเป็นตัวเล็กๆ น่ารักตะมุตะมิแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึง artwork แล้วก็เขายกมาจาก Seven Knights ภาคแรกเลยครับนอกจากนี้ตัวเกมยังมีเพชรแจกให้เราเป็นจำนวนมากครับ เรียกได้ว่าเปิดกาชาปองกันได้เป็นหมื่นๆรอบเลย โดยที่ไม่ต้องเติมเงินสักบาทครับ และแน่นอนว่าภาคนี้ยังคงรองรับภาษาไทยเหมือนเดิม อันดับที่ สี่ Tower of God New World เกมนี้ดัดแปลงมาจากแอนิเมะหอคอยเทพเจ้านั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกัน กราฟิกเรียกได้ว่าอลังการครับ อลังการมากๆ และตัวละครตอนต่อสู้เนี่ยก็สมส่วนเลยครับ ทำมาแบบเป็น Full ทรี ดี สวยๆเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนใช้ skill ultimate นะครับ มี cutscene ออกมาโคตรอลังการเลยครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือการอัปเกรดครับ คือถ้าเกิดเป็นเกมทั่วไปเนี่ยเราต้องอัปเกรดตัวละครใช่ป่ะ อ่า ตัวไหนไม่ใช้แล้วต้องไป reset อะไรแบบนั้น แต่เกมนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยครับ เกมนี้เนี่ยเราจะอัปเกรดที่ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดเราเอาใครก็ตามเนี่ยมาใส่ในตำแหน่งนั้น มันจะเก่งเลยทันทีครับ อันนี้โคตรชอบเพราะผมไม่ต้องเสียเวลาอัปเกรด ไม่ต้องเสียเวลา reset มากมายนัก และแน่นอนว่าเกมนี้ก็รองรับภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันครับ อันดับที่ สาม IDLE PRIDE อันนี้เรียกได้ว่าแปลกที่สุดใน สิบ เกมที่ผมกำลังพูดถึงเลยครับ เพราะว่าเกมนี้เราไม่ได้ไปสู้รบฆ่าฟันกับใครครับ แต่เป็นการปั้นไอดอลแทนครับ ก็คือให้เกมมันผลิตทรัพยากรให้ แล้วเราก็เอาทรัพยากรเนี่ยไปทำการอัปเกรดเหล่าไอดอลแล้วก็ให้ไอดอลไปแข่งขันตามเนื้อเรื่องเอ่ยหรือว่าไป พี วี พี กับผู้เล่นอื่นเอ่ยก็เรียกได้ว่ามาแปลกเหมือนกันนะครับ แถมกราฟิกเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามเอามากๆครับ เป็น Full ทรี ดี ทั้งเกมเลยครับ ส่วน artwork โอ้ยไม่ต้องพูดถึงครับ สไตล์อนิเมะไอดอลแบบนี้งานดีอยู่แล้วครับ อันดับที่ สอง คือ Eversoul เกมนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับ ที่ผมชอบเลยคือกราฟิกสไตล์อนิเมะโคตรอลังการครับ และมีคอนเทนต์เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองตี monster ในเมือง จีบสาว ส่วนตัวละครก็อย่างที่เห็นเลยครับ เรียกได้ว่างานดีเอามากๆ แถมเด้งดึงได้ด้วยครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่ง Fortress Saga ครับ ที่ผมให้อันดับหนึ่งเป็นเพราะว่าเกมเนี้ยจะเล่นแปลกกว่าชาวบ้านเขาหมดเลยนะครับ คือเกมเนี้ยเราจัดทีม ห้า ตัวละครก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีป้อมปราการอยู่ด้วยครับ ซึ่งเราก็สามารถติดตั้งอาวุธ แล้วก็ระบบป้องกันให้กับป้อมปราการเราได้ และด้านในของป้อมปราการเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างห้องขึ้นมาเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆได้ด้วย เช่นการทำอาหาร การทำหินตีบวกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งการต่อสู้ของเกมนี้ตัวละครมันจะสู้เองหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งคลิกเลือก dungeon อะไรอะ่ะ คือมันก็สู้ของมันเองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจัดการศัตรูได้ในระดับหนึ่ง เราถึงจะท้าสู้กับบอสได้ ถ้าไม่ไหวก็ฟาร์มด่านเดิมวนไป ถ้าไหวก็แค่ไปด่านต่อไปได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมมือถือแนว Idle ที่มีคอนเทนต์เยอะแล้วก็ระบบค่อนข้างแตกต่างกับชาวบ้านเขาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเกมมือถือแนว Idle ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใครที่มีเกมอื่นๆนะฮะก็สามารถที่จะมาแนะนำแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ แต่ขอเป็นเกมที่เปิดภายในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะได้ไม่หลุดประเด็นไปไกลเนาะ